ในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของความการให้เกียรติผู้หญิงซึ่งหนูไม่เคยได้รับเลยแล้วหนูก็เริ่มรู้สึกอบอุ่นเริ่มรู้สึกสบายใจเริ่มรู้สึกปลอดภัยเริ่มรู้สึกว่าชีวิตตัวเองเนี่ยมีค่ามากขึ้นจากที่เมื่อก่อนเนี่ยโดนแกล้งจนรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าไปเลยแต่พอมาอยู่กับแฟนเนี่ยมันก็ทำให้เราเริ่มมีค่ามากขึ้น พอมาช่วงปีหกสาม หกสี่หนูโดนคุกคามมาอย่างหนักเรื่องการออกอิสลาม ก็เลยทำให้แฟนของหนูเนี่ยไม่รู้ว่าจะตัดสินใจอย่างไรก็เลยต้องโทรศัพท์ไปหาพ่อกับแม่หนูเพื่อที่จะเคลียร์เรื่องนี้เพื่อที่จะเคลียร์ปมทุกอย่างเกี่ยวกับญาติพี่น้องหรืออะไรหลายๆอย่างแต่กลายเป็นว่าเขาเข้าใจว่าแฟนของหนูจะไปเอาทรัพย์สมบัติ ซึ่งทรัพย์สมบัตินั้นต้องพูดตรงๆนะตรงนี้ว่าเป็นสมบัติที่ปู่ต้องการที่จะยกให้กับหนูซึ่งย่าหนูเขาก็พูดมาแล้วว่าหนูอย่างน้อยเนี่ยจะต้องได้หนึ่งล้านบาทแต่เขาไม่ให้เลยเขาไม่ให้เลยสักบาทก็ไม่เป็นไรแฟนหนูเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาอยู่แล้วที่ที่แฟนหนูโทรกลับ ไปเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะเอาทรัพย์สมบัติเลยอย่างที่คุณสาสายันสายันสุจันเนี่ยพูดว่าเหตุผลที่หนูออกจากอิสลามเป็นเพราะว่าไม่ได้ทรัพย์สมบัติมันไม่ใช่เรื่องจริงเลยเหตุผลที่หนูออกจากศาสนาอิสลามเพราะว่าหนูไปอ่านหนังสือตะเล่มเล่มเขียวแล้วหนูก็เจอคำสอนที่หนูรับไม่ได้หลายอย่างหนูถึงตัดสินใจออกจากศาสนาอิสลามตั้งแต่ปีหกสามอันนี้ก็คืออยากจะเคลียร์ให้กับ คนมุสลิมที่เข้าใจหนูผิดนะคะส่วนเรื่องทรัพย์สมบัตินั้นก็เป็นทรัพย์สมบัติที่ปู่เขาวางแผนที่จะยกให้หนูก่อนที่เขาจะเสียชีวิตแล้วแต่ว่าทีเนี้ยกลับกลายเป็นว่า เขาได้เอาเงินส่วนเนี้ยไปยกให้กับคนอื่นแล้วเขาก็บอกกับหนูว่าหนูเป็นพุทธไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ทรัพย์สมบัติของมุสลิมเขาก็เลยต้องยกไปให้คนอื่นหนูก็โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราหาใหม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนพุทธเนี่ยเขาก็สอนหนูเยอะว่าไม่เป็นไรถ้าเขาอยากได้ก็ให้เขาเอาไปเลย ถ้าเขาอยากได้ก็ให้เขาเอาไปเลยเราเราสามารถหาใหม่ได้แล้วก็หาใหม่เอา ค่ะ อันนี้ก็คืออันนี้ก็คืออยากจะเคลียร์ว่า ออกอิสลามตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็หลังจากที่เราไม่สามารถที่จะเคลียร์กับพ่อแม่ได้ในช่วงช่วงต้นปีที่ว่าแฟนหนูโทรไปเนี่ย มันก็เลยต้องหาวิธีในการที่จะดูแลตัวเองใหม่ก็คือการไปปฏิบัติธรรมซึ่งถามว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันส่งผลดีกับหนูอย่างไรมันก็ส่งผลดีกับหนูเพราะว่าหนูใช้วิธีการนั่งสมาธิคือการฝึกจิตอย่างเดียว ก็มีพระอาจารย์ท่านหนึ่งได้เข้ามาสอนหนูก็คือเหมือนท่านก็เห็นแล้วสงสารแล้วท่านก็เมตตาหนู ให้ ฝึกจิตว่าต้องทำอย่างไรเราถึงจะเราถึงจะไม่รู้สึกเจ็บประมาณนี้ค่ะ
ช่วงช่วงแรกๆที่ออกจากอิสลามเนี่ย เอ่อกับตอนนี้นะครับ มีความรู้สึกแตกต่างดีขึ้นกว่าเดิมหรือว่าแย่ลงครับผม เชิญ
แบ่ง แบ่งเป็นสามเรื่องนะคะ เรื่องสภาพจิตใจ เรื่องเรื่องสภาพร่างกาย แล้วก็เรื่องฐานะนะคะ แบ่งเป็นสามอย่างเลย เรื่องเรื่องสภาพจิตใจเนี่ยก็คือชีก็คือค่อนข้างที่จะดีขึ้นมาก หลังจากที่เมื่อก่อนเนี่ย ตอนที่หนูมาอยู่กับแฟนช่วงปีหกหนึ่งหกสองต้องยอมรับเลยว่านอนละเมอทุกคืน กรี๊ดบางทีก็กรี๊ดขึ้นมา เพราะว่าฝันแต่เรื่องคนเข้ามาแกล้งเรา ฝันแต่เรื่องเข้ามาแกล้งเรา เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะต้องจิตยังไง เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย เราเป็นมุสลิม เรา จำคำสอนของศาสนาอิสลาม เราปฏิบัติตามคำสอนของศาสนาอิสลามบอกว่าให้เราอดทน อดทน อดทน แล้วเราก็ต้องจำในสิ่งที่ว่ามีคนเข้ามาแกล้งเรา แล้วเราก็ต้องไปทวงความยุติธรรมกับพระเจ้าในวันพิพากษาประมาณนี้ค่ะ คือเราก็ต้องเออมันเป็นบททดสอบของพระเจ้า เดี๋ยว เดี๋ยวพระเจ้าก็ต้องให้ความยุติธรรมกับเราในวันพิพากษา เดี๋ยวเราไปฟ้องอัลลอฮ์ได้นะ วันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เราจำอะไรหลายอย่างอยู่ในหัวบางบางคือเป็นร้อยๆเรื่องอะจำแบบจำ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 จนกระทั่งเรารู้สึกเก็บกด พอเรารู้สึกเก็บกดปุ๊บสภาพจิตเรามันก็ ตกลง ตกลงแล้วเราก็เหมือน เริ่มแบบควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แล้วทีเนี้ยใครมาแตะนิดนึงก็ไปละใครแตะนิดนึงก็โมโหแล้วอะไรอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่พอหลังจากที่ได้มา ใช้หลักธรรมของศาสนาพุทธใช่ไหมคะคือการปล่อยวางเราไม่จำเป็นจะต้องไปเอาตัวเนี่ยไปนั่งจำว่าเอ้ยคนเนี้ยทำแบบนี้ กับเราไม่ต้องไปผูกพยาบาทก็คือเหมือนกับว่า ใครทำเราแล้วก็ปล่อยปล่อยคือปล่อยเขาไปเลยอยากให้เขาทำไปเลยแล้ว ให้กรรมเนี่ยคือเขารับผิดชอบกรรมของเขา